เฮ้ย เอาช็อกโกแลตมากินดีกว่า ปันต่อมา เฮ้อเหนื่อยจัง ไปหาช็อกโกแลตกินดีกว่า ว่าแต่ช็อกโกแลตฉัน อยู่ไหนฟลาเนี่ย แต่เมื่อคืนมันก็ตั้งอยู่ตรงนี้นี่ เอ๊ะ หรือว่า เพิ่งกินช็อกโกแลตเสร็จมา นายอาร์ตเอ๊ะนี่เธอไม่ได้เอาช็อกโกแลตฉันไปใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นั่น สิบนาทีผ่านไปหลังจากเอิร์ธเห็นช็อกโกแลตที่ติดอยู่ในปากของข้าผู้กินกัน ช็อกโกแลตฉันคืนมานะ เอามา R U N run.